เฮง สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปสรุปว่าปีนี้เรามีอะไร ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยน้ำก็ได้ลงไปใน IG นะคะ เป็นการสรุปว่าสั้นๆง่ายๆว่าปีนี้นะปี 2021 เนี่ยเรามีอะไร ซึ่งปีนี้ 2022 น้ำก็เลยจะมาทำคลิปลงเหมือนเดิมค่ะทุกคน เพื่อจะได้ไว้ให้ตัวเองดูนะคะ ว่าแต่ละปีเรามีอะไรที่หามาได้ด้วยตัวเองบ้าง อ่ะโอเค เข้าเรื่องเลยละกัน ปีนี้น้ำมีอะไรนะคะ ที่หามาได้ด้วยตัวเองก็เอาแบบ สรุปเนาะแบบไปไวๆหน่อยก็จะเป็นคอมโต๊ะ อะไรอีก ตู้เย็น ที่วางจานชั้นวางจาน มีที่นอนด้วย อะไรอีกนะ ชั้นวางของนะคะ อันนี้ก็ใช่ จำไม่ได้เลย จบคลิปดีกว่า